สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะ ว้าย ก็สวัสดีตอนเช้าๆนะครับพี่น้องอ่า โอ้วันนี้หนาวนะฮะ เอฟ ซี นะ ก็อากาศเย็นเนาะ โอ้ ก่อไฟหรือเปล่านี่นะเช้ามานะฮะ เอฟ ซี ก็เตรียมนะวันนี้ผม นัดคนงานนะครับจะไปพ่นยาฆ่าหญ้านะครับ เอฟ ซี นะอยู่ที่นู่นแหละไร่ของผมนะฮะ ก็ ผมไม่ได้พ่นหรอกเนาะ <laughs> แค่ขนน้ำนะฮะไปให้ คนงานนะครับ ส่วนตรงนี้เนาะก็ให้ตรงนี้พักผ่อนนะครับในวันนี้ไม่รู้ว่าลุงนี้จะพักผ่อนหรือเปล่าได้ยินข่าวว่า จะขึ้นเขานะครับ เอฟ ซี พาหมาไปหาเลาะก่อนนะครับแน่ <coughs> ส่วน วันนี้เนาะพวกเราไม่ได้เข้าไปทำงานนะครับวันนี้สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบนี่สามวันเนาะก็จะไม่ได้เข้าไปทำงานนะครับ ซึ่งพวกเรานี่ก็ทำคลิปไปแล้วเนาะเมื่อวานนะ บอกเจ้าของบ้านนะครับ ว่าให้เตรียมไม้นะครับ ด้านล่างนะฮะ โอ้ยเย็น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 นะครับ ก็จะหยุดก่อนเนาะทุกท่านวันนี้สิบแปด สิบเก้านี่ผมผมไป ดูแลไร่ดูแลสวนก่อนนะครับ แล้วก็ยี่สิบนะครับก็ไป ที่หน้าศาลมุกดาหารนะเพื่อที่จะไปให้กำลังใจ ทางลุงพลป้าแตนนะครับ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะ ก็ ไม่รู้จะเข้าไปทำงานในวันไหนเนาะนะ <coughs> ก็เหลืออีกไม่เยอะนะฮะ เอฟ ซี นะเหลืออีกไม่เยอะนะบ้านแม่น้องต่ายนะครับ ด้านหลังนี่ก็ ปิดจั่วเนาะ แล้วก็เก็บรายละเอียดนะครับ แล้วก็มาปรับพื้นด้านล่างนะครับผม นะเพื่อที่จะทำการเทพื้นด้านล่างนะก็เป็นอันเสร็จนะครับทุกท่าน <coughs> โอ้เย็นเยือกๆเลยนะ เอฟ ซี นะอะไรมันจะเย็นขนาดนี้นะครับ นะ ก็แบ่งเวลานะฮะ เอฟ ซี แบ่งเวลานะครับไม่ใช่ว่าเราจะไปทำแค่ โครงการนะครับ แล้วก็ ต้อง แบ่งนะแต่สังเกตนะ เอฟ ซี ทำไมนะพวกเราถึง บ่ายสามนี่ทำไมพวกเรากลับมานะครับ ทำไมไม่ทำให้นู่นจนค่ำจนมืดนะฮะ เอฟ ซี แน่ เนาะ ก็พวกเราเนาะรีบกลับมานะดูแลนะทำก็ก็แก๊กๆนะอ่า ดูแลพืชผักเนาะแม่มาต่อยก็ปลูกพริกนะ เอฟ ซี นะต้องรดพริกนะพรวนดินใส่ปุ๋ยนะพืชผักสวนครัวนะครับ ของพวกเรานะฮะ กับค่ำมันก็ มันมันจะเสียงานทางนี้นะฮะ เอฟ ซี ก็น่าจะเข้าใจนะครับพี่น้อง เย็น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  นะครับ ก็เตรียมตัวนะฮะ นี่ นำน้ำเนาะ น้ำขึ้นรถ นะครับ นี่ บรรยากาศตอนเช้านะครับ เอฟ ซี ที่บ้านของผมโอ้ยนี่ครับ หมามันก็คาบถุงพลาสติกเนาะ โอ้ นี่ ก็เดี๋ยวจะ โอ้ยต้องเก็บแล้วนี่หนูดูดิมันคาบไปโอ้ ต้องต้องเก็บต้องเก็บไม่ได้นี่ คาบไปที่ดินของคนอื่นนี่เดี๋ยวเขาจะว่าให้เนาะ นะต้องเคลียร์นะ ตรงนี้ก็อยากจะเคลียร์เนาะทุกท่านเนาะให้มันมันมันโล่งเนาะทุกท่าน อ่าอย่าก็รกเนาะไม่มีเวลานะครับ <coughs> โอ้ยถ้าสวนยางสวนนี้โตนะครับ บ้านผมนี่น่าจะมืดตึ๊บเลยนะ เอฟ ซี <laughs> นะ มีแต่สวนยางนะครับ วิวตอนเช้าๆนะฮะ เอฟ ซี เนาะ ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับวันนี้เตรียมตัวเนาะไปดูแลไร่ดูแลสวนของเรานะครับปล่อยไว้เดี๋ยว ไม่ได้นะเดี๋ยวมันจะทำทำไม่ได้เนาะ ปล่อยให้มันรกนะฮะฮะ อะไร เออเออ ข้าวเช้า เดี๋ยวแม่มาต่อยเตรียมเนาะ กับข้าวเนาะไปไปกินตอนเที่ยงด้วยด้วยแม่เด้อ ตอนเช้าเดี๋ยวพ่อกินตรงนี้แหละ โอ้ มีพระอาจารย์เนาะ เอฟ ซี เนาะ พระอาจารย์มาจากไหน นะโอ้ ท่านไป ปฏิบัติธรรมที่ไหนอีกนะฮะ เดินไปแล้วนะ เอฟ ซี โอ้เรา ไม่รู้นะนี่ นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เนาะก็จะ ใส่บาตรนะ เอฟ ซี อืม มีมีใครไปส่ง อ่ะไม่เป็นไรเนาะเราเราไม่ทันวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อนนะ เอฟ ซี เนาะ <coughs> ส่วนแม่มาต่อยเนาะ อะไร โอ้เตรียมกับข้าวให้โอ้มันต้องอย่างนี้สิเนาะทุกท่านเนาะ อ่า
น้ำแข็งมาซื้อแบบสิบบาท
โอ้ หนาวขนาดนี้กินน้ำแข็งไหมแม่
ขอไปที่ขอ
<coughs> อ่ะโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวไปซื้อ ก็ ดีใจนะฮะ เอฟ ซี ดีใจที่อ่าท่านผู้ใหญ่ใจดีเนาะท่านโทรมาให้กำลังใจนะครับพวกเรา อ่ะ เมื่อวานเนาะก็เล่าไปแล้วแหละเมื่อคืนนะครับ ก็มันมันเป็นความภาคภูมิใจเนาะเหมือน มันยังไงล่ะ เหมือนแบบว่าท่านนี่นะไม่ไม่ไม่ทิ้งเรานะฮะนะ เอฟ ซี ก็บอกว่าคนใต้นะรักใครรักจริงนะครับนะ ก็ ขอบคุณเนาะ ผู้ใหญ่ใจดีท่านนะครับ ที่ คอยสนับสนุนพวกเรานะทำความดีเนาะตอบแทนสังคมนะช่วยเหลือคนที่ ไม่มีโอกาสแบบนี้มันมันดีนะ เอฟ ซี เนาะมันดีนะมันเป็น ความภาคภูมิใจนะครับ นะพวกเราก็ ดีใจเนาะที่ได้เป็นตัวแทนของท่านนะครับ เพื่อที่จะไป มอบสิ่งของหรือทำบ้านเนาะซ่อมซ่อมแซมบ้านให้กับคนที่ไม่มีนะครับ อ่ะก็เล่าไปเรื่อยเปื่อยนะครับทุกท่านเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับทุกท่านนะคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ